วัดห้วยนาคราช เอ่อก็ขอเชิญญาติโยม มามาเป็นประธานร่วมในการ เทเงินยวงหล่อ พระพุทธโคดมศากยมุนีศรีนคราช หน้าตักสามสิบห้านิ้ว สูง ห้าสิบเจ็ดนิ้ว ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปดมกราคม สองห้าห้าแปด เวลาก็ สิบหกนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีณ มณฑลพิธีของวัดห้วยนคราชนี้ การเททองหล่อพระ ประธานประจำตึก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่พรรษา ซึ่ง ทางวัดก็ได้สร้างตึก เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระองค์ทรงมีพระชนมายุ แปดสิบสี่พรรษา ซึ่งในปีนี้พระองค์ก็ ทรงเจริญพระชนมายุได้แปดสิบเจ็ดพรรษาแล้ว แล้วก็ การสร้างตึกครั้งนี้เพื่อ เอ่อเป็นที่พักของพระภิกษุ และสามเณร ที่วัดนี้มีพระภิกษุและสามเณรจำนวน สามสิบกว่ารูปด้วยกัน ก็ เดือดร้อนเรื่องที่อยู่ไม่มีขาดแคลน ขาดแคลนห้องพัก เลยต้องจำเป็นต้องสร้างตึก ขึ้นมาหลังหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ให้ญาติโยมได้มาร่วมกัน เทเงินยวง หล่อพระประธานประจำตึกหลังนี้ โดยมีคุณโยม กุหลาบ จันทนายิ่งยงนี้เป็น มาพร้อมครอบครัวลูกหลาน ญาติญาติได้เป็นประธาน ในพิธีเททอง ก็ขอเชิญญาติโยมมาร่วม มาโยมจะจองเป็น เจ้าภาพแผ่น ดวง เขียนแผ่นดวงก็ดีหรือว่า จะมาร่วมเป็น เจ้าภาพ เบ้าเททองก็ดี ก็ให้ญาติโยมได้พิจารณาหรือจะ มาร่วมเป็นประธานร่วม ในพิธีเททอง หล่อพระพุทธโคดมศากยมุนีศรีนคราชซึ่งเป็นพระประธานพระประธาน ประจำตึกเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่พรรษานี้ก็ดีก็ขอเชิญ ญาติโยมในวันที่สิบแปด มกราคมเวลา สิบหกนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีจะทำพิธีเทเทเงินยวงหล่อ พระประธานซึ่ง น่าจะเป็น องค์แรกของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ที่ใช้เงินยวงในการเท หล่อเป็นพระประธานประจำตึกหลังนี้ แล้วก็ มีอาหาร ที่คณะประธาน ได้นำมาจัดเลี้ยงด้วยแล้วก็ ร้านวุ้นเส้นท่าเรือ ก็ได้จัดอาหารมา ร่วมเลี้ยงด้วยแล้วก็ ประกอบด้วยทางวัดด้วยก็ขอเชิญโยมมา ได้ตั้งแต่เช้า ให้ญาติโยมได้ทำบุญตั้งแต่เช้า ของวันที่ สิบแปดมกราคมนี้ เป็นต้นไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นก็จะทำพิธี ทางศาสนาแล้วก็จะได้ทำพิธี เททองหล่อ พระประธานสืบต่อไป